สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ ของหนึ่งในดาวเตะทีมนาโปลีนะครับ นั่นก็คือจิโอวานนี่ ซิมิโอเน่นะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งยิงประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปถูกไหม แล้วเรื่องราวน่าประทับใจนี้มันมาจากไหนกันนะครับ มันมาจากท่าดีใจของเขานั่นเอง หลังจากที่เขายิงได้เนี่ยเขาได้จูบข้อมือของเขานะครับ ซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยมันก็คงจะดูเป็นท่าธรรมดาถูกไหม แต่จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นมากกว่าที่เราคิดนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูเรื่องราวของการเดินตามความฝันของเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่รักฟุตบอลมากๆ และตัวของเขาอยากจะทำฝันนั้นให้สำเร็จ ตัวของจิโอวานนี่ ซิเมโอเน่เนี่ยก็เหมือนเด็กทุกคนในอาร์เจนตินานะครับผม พวกเขากินนอนหายใจเป็นฟุตบอลครับ พวกเขารักฟุตบอลเป็นอย่างมาก และเขาเองก็เตะบอลมาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วมีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้นะครับ ในตอนที่เขาเนี่ยอยู่ประมาณม หนึ่งนะครับผมก็คืออายุ สิบสามเนี่ยนะครับ ตัวของเขาเนี่ยอยากจะมีรอยสักมากเหลือเกิน มันเท่มากเลย ตัวของเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการแอบไปสักมานะครับ ผมก็ไม่รู้จะสักรูปอะไรดีนะครับ สักรูปรายการที่เขาเนี่ยอยากจะไปลงเตะที่สุดเลยดีกว่านะครับ รายการที่เปรียบเสมือนสังเวียนแห่งแชมเปี้ยน ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ก็สักไปเลยสัญลักษณ์ยูฟ่าที่เป็นรูปดาวแล้วเป็นรูปฟุตบอลเนี่ยนะครับ ก็สักไปเลยข้อมือนะครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนพ่อแม่จับได้นะครับ ซึ่งในอาร์เจนตินาเองเนี่ยจะสักอ่ะมันต้องอายุ สิบแปด ก่อนนะ ก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยโมโหเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมโกรธว่าจิโอวานนี่เนี่ยหนักมากๆเลยนะครับ แต่มันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วไง เพราะสักมาแล้วนะครับผม เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยจิโอวานนี่ก็เลยได้ประกาศกร้าวคำสัญญาแห่งความฝันของเขาออกไป เขาได้บอกกับพ่อแม่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะจูบรอยสักนี้ในตอนที่เขาได้ลงเล่นในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเขาได้ยิงประตูลงไป ซึ่งแน่นอนนะครับผมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวของจิโอวานนี่ก็ได้ทำการลงเล่นในสนามเป็นตัวสำรองนะครับผมลงมาให้กับทีมนาโปลีนะครับ และตัวของเขาเนี่ยลงสนามมาเพียง สาม นาทีเท่านั้นนะครับผมเขาก็เบิ่งประตูแรกให้กับตัวเองในรายการ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ยังจำคำสัญญาที่เขาได้เคยบอกกับพ่อแม่ของเขาเอาไว้ ว่าตัวของเขาเนี่ยจะจูบรอยสักนี้นะครับผมนี่คือสัญลักษณ์ที่เปรียบเสมือนสัญญาแห่งความฝันของเขา หลังจากที่ได้สัญญาเอาไว้ สิบสี่ ปี ในวันนี้ตัวของจิโอวานนี่ ซิมิโอเน่ได้ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงแล้ว ตัวของเขาได้จูบรอยสักนี้ และทำให้การดีใจในครั้งนี้เป็นการดีใจที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก จนเรื่องราวนี้เนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ตัวของเขาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นผมอายุแค่ สิบสาม เอง ตอนไปสักครั้งแรกเนี่ยความจริงมันต้องอายุ สิบแปด ก่อนนะถึงจะสักได้ แต่ผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย ก็เลยไปสักโลโก้นี้มาตั้งแต่อายุ สิบสาม พ่อเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้สักหรอก แม่ก็ถามว่าสักทำไม ผมก็เลยสวนพ่อแม่ไปเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะลงเล่นในรายการนี้ และเมื่อผมยิงประตูแรกได้ผมจะจูบมัน และสุดท้ายนะครับผมความฝันของเด็กวัย สิบสาม นะครับผ่านมา สิบสี่ ปี มันก็กลายเป็นความจริงแล้วนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับกับเรื่องราวของจิโอวานนี่ ซิมิโอเน่นะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลกมากมายเลยนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยก็ถือได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเหมือนกันเลยนะครับเพราะท่านผู้ชมฟังชื่อของเขามาเนี่ยอาจจะคุ้นหูคุ้นตากับความเป็น big name ผู้จัดการทีมเหลือเกินถูกไหมจิโอวานนี่ ซิมิโอเน่เฮ้ยชื่อมันคุ้นเหลือเกินนะครับผมใช่เลยครับเขาคือลูกชายของผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดและรวมไปถึงเป็นอดีตนักฟุตบอลด้วยนะครับนั่นก็คือตัวของเดียโกซิมิโอเน่นั่นเองหรือว่าเอลโชโลนะครับผมก็เป็นฉายาของซิมิโอเน่นะก็เรียกได้ว่าคนพ่อเป็นผู้จัดการทีมคุณลูกเนี่ยก็เป็นนักเตะนะครับผมเขาเป็นลูกคนโตของเดียโกซิมิโอเน่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์แห่งโลกฟุตบอลกันละกันนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างเลยกับเรื่องราวสุดน่าประทับใจนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับถ้าใครมีความฝันเนี่ยก็จงทำมันให้ถึงที่สุดนะครับจะมีชีวิตไหนดีไปกว่าการที่เราได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักอีกเลยครับมันอาจจะไม่ได้รวยที่สุดมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่มันมีความสุขที่สุดแล้วนะเวลาที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบเนี่ยเวลาที่เราได้หลงไหลไปกับมันนะครับลองคิดดูถ้าเราทำงานที่เราไม่ชอบเนี่ยได้เงินเยอะก็จริงแต่งานน่ะมันเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตเลยนะมันกินเวลาของเราแทบจะครึ่งชีวิตเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะมีงานใดเล่าดีไปกว่างานที่เรารักนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนหวังแล้วก็หวังว่าเรื่องราวนี้นั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ